ตายได้แล้วมึงหัวดอ หัวดอปอน แต่ตายได้แล้วไอ้หัวดอ ขอโทษหลายๆ ครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าผมเฮ็ดหยังให้เนาะ ก็สิมาแช่งกันตายซะบ่ บ่ฮู้สิเว้าแนวใด จักผมไปเฮ็ดหยังให้ คันผมตายไผสิเลี้ยงคนข้างหลังผมอะ ฮะพี่น้อง คันผมตายผู้ใดสิมาเลี้ยง เว้าบ่เป็นเลยบัดนี้ ขอโทษหลายๆ ครับผม ที่เฮ็ดให้บ่ถูกใจเนาะ ว่าอิหยังก็ว่าโลด แต่คันมาแช่งกันตายนี่ บ่มีไผอยากตายดอกพี่น้อง ภาระเฮายังมีอยู่นะครับ ใช้ค่างวดรถ ค่านู่นค่านี่แน่ ความรับผิดชอบเฮามันหลาย คันผมตายไป ไผสิมาเบิ่งคนข้างหลังของผม ก้อยเนื้อเฮ็ดเองแซ่บๆ ขอโทษหลายๆเด้อครับผม ที่บ่ถูกใจเนาะ ผู้ที่ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม ตื่นมา แต่ว่าสิเฮ็ดงานแบบราบรื่น ก็มาเจอคอมเมนต์แนวนี้เนาะ ป๊าด ก็ยังว่า คนเกิดเป็นคนนำกันก็มาแช่งให้กันตาย บ่ฮู้จักกันด้วยซ้ำ ผมก็คนบ้านนอกคนหนึ่งแหละพี่น้อง หาเช้ากินค่ำคือกัน แนวใดเฮ็ดแล้วได้เงินก็เฮ็ด คันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดเลี้ยงเฮาได้ เพราะเฮาใหญ่แล้ว อายุเฮาหลายไปนานแล้ว ทุกคนก็ต้องดิ้นรนเนาะพี่น้อง ดิ้นรนเพราะหยังล่ะ เพราะคนข้างหลังเด้ แซ่บอยู่ครับ ผมเจอคอมเมนต์แนวนี้ผมจุก บางคนก็ บ่แม่นบางดอก หลายคนเลยแหละ ที่เขาให้กำลังใจ หลายคนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายนะครับผม เวลาเห็นปังปอนกินก็หิวข้าวนำว่าซั่น ยามกินข้าวก็เบิ่งปังปอนว่าซั่น ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขามาเบิ่งผมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ แต่ก็มีมาแนวนี้แหละ มันก็เลยเป็นแบบคิดหยังบ่ออก มันจุก คันว่าแนวอื่น เซากินซะ กินจั่งใดก็บ่แซ่บจั่งซี้ ว่าไปอย่าง อันนี้มาบอกให้เฮาไปตาย โอ้ ก็บ่เป็นหยัง บ่โทษบ่โกรธดอกครับ เอาความคิดพี่เนาะ ก็คันผมเฮ็ดให้บ่ถูกใจหรือว่าใด ผมก็ขอโทษ ขอโทษหลายๆ ครับผม ก็ส่วนที่คนที่มักเนาะ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวเก็บไปคิดก่อนนะครับผม แค่นี้แหละครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับ